10 เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับดาวเทียมสุดยอดสิ่งประดิษฐ์เพื่อการสื่อสาร เรื่องราวของประดิษฐกรรมเทคโนโลยีอวกาศสุดล้ำจากจินตนาการของมนุษย์ตัวเล็กๆที่ก่อประโยชน์อเนกอนันต์ จะเป็นอะไรไปไม่ได้อีกแล้ว สวัสดีครับทุกๆคน ผมนายไทยคมจะนำคุณไปชม 10 เรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับดาวเทียมสุดยอดสิ่งประดิษฐ์เพื่อการสื่อสาร เรามาเริ่มนับถอยหลังไปพร้อมๆกันเลย อันดับที่ 10 ดาวที่อยู่ใกล้โลกที่สุด ดาวอะไรอยู่ใกล้โลกที่สุด ดาวศุกร์เหรอ ไม่ ใกล้กว่านั้นอีก ใกล้กว่าอีก นี่แหละครับ ดาวที่ใกล้โลกที่สุด <laughs> ดาวเทียมครับ ดาวเทียมคือสิ่งประดิษฐ์ที่มนุษย์คิดค้นขึ้น เราใช้ดาวเทียมเพื่อประโยชน์หลายอย่าง ทั้งการทหาร การสื่อสาร การรายงานสภาพอากาศ การวิจัยทางวิทยาศาสตร์ และสังเกตการสภาพของอวกาศ โอ้โห รอบโลกมีทั้งดาวเทียมที่ยังใช้งานอยู่ และปลดระวางอยู่นับพันดวงเลยทีเดียวล่ะครับ อันดับที่ 9 กำเนิดดาวเทียมดวงแรกของโลก จากเรื่องเล่าตามจินตนาการเกี่ยวกับดาวเทียม ของอาร์เธอร์ซีคลาร์กนักเขียนนิยายวิทยาศาสตร์ ที่ใครๆเคยมองว่าไร้สาระ จนมาวันหนึ่งสปุตนิกดาวเทียมดวงแรกของโลก โดยสหภาพโซเวียต หรือประเทศรัสเซียในปัจจุบัน ก็ผงาดสู่วงโคจรได้สำเร็จ เพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบการแผ่รังสีของชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ ดูสิครับ จินตนาการสร้างเทคโนโลยีจริงๆ อันดับที่ 8 ดาวเทียมดวงแรกของไทย กว่า 20 ปีแล้วนะครับ ที่ไทยมีดาวเทียมดวงแรกไว้ใช้งาน ดาวเทียมดวงแรกของไทยคือ ไทยคม 1 เป็นดาวเทียมเพื่อการสื่อสารโทรคมนาคม โดยบริษัทไทยคมจำกัดมหาชนเป็นผู้ให้บริการ ชื่อไทยคมได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช มาจากไทยคอมมิวนิเคชั่นส์หรือไทยคมนาคม เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการเชื่อมโยงประเทศไทย กับเทคโนโลยีสื่อสารสมัยใหม่นั่นเอง อันดับที่ 7 ดาวเทียมที่อยู่ใกล้ชิดผู้คนมากที่สุด แม้ดาวเทียมจะอยู่ไกลขึ้นไปนับหมื่นนับพันกิโลเมตร แต่สัญญาณดาวเทียมวนเวียนอยู่กับเราแทบทั้งวัน โดยเฉพาะดาวเทียมสื่อสาร อย่างครอบครัวไทยคม เราส่งสัญญาณเพื่อให้ทุกคนได้ดูโทรทัศน์ เราส่งสัญญาณช่วยเชื่อมโยงโครงข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ทำให้ทุกคนใช้โทรศัพท์และโครงข่ายโทรคมนาคม ตลอดจนเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ แม้ในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารก็มีพวกเราคอยให้บริการเสมอ อันดับที่ 6 โอกาสทางการศึกษาที่มาพร้อมกับดาวเทียม จอทีวีน้อยๆ กลายมาเป็นสุดยอดคุณครูให้กับน้องๆ หนูๆ ในถิ่นทุรกันดารได้ โดยศักยภาพของดาวเทียมที่ส่งสัญญาณโทรทัศน์เพื่อการศึกษาทางไกลไปทั่วประเทศ ช่วยลดปัญหาการขาดแคลนครู ลดช่องว่างทางการศึกษา และสร้างโอกาสทางการศึกษาให้แก่เด็กในชนบทที่ห่างไกลอีกด้วยครับ อันดับที่ 5 ดาวเทียมบรอดแบนด์ดวงแรกของโลก ไทยคม 4 ดาวเทียมบรอดแบนด์ดวงแรกของโลก สุดยอดผลงานสร้างสรรค์ของคนไทย สร้างชื่อก้องฟ้า จนได้รับรางวัลนวัตกรรมดีเด่น จากวงการดาวเทียมโลกด้วยนะครับ ไทยคม 4 ให้บริการครอบคลุมพื้นที่ 14 ประเทศทั่วเอเชียแปซิฟิก เชื่อมต่อผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง เครือข่ายของภาครัฐ และองค์กรเอกชน รวมทั้งโครงข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ในภูมิภาค สุดยอดจริง ๆ ครับ อันดับที่ 4 วีรบุรุษแห่งการสื่อสารในยามภัยพิบัติ สถานการณ์สร้างวีรบุรุษจริง ๆ ครับ ในยามภัยพิบัติ หรือเมื่อเกิดวิกฤตการณ์จนระบบสื่อสารพื้นฐานขัดข้อง ดาวเทียมจะกลายเป็นวีรบุรุษขึ้นมาทันที เพราะว่าดาวเทียมช่วยกู้โครงข่ายการสื่อสารให้กลับมาใช้งานได้ไวที่สุด ทั้งในเรื่องของสัญญาณโทรศัพท์ สัญญาณอินเทอร์เน็ต และการรายงานข่าวถ่ายทอดสด ซึ่งที่ผ่านมาดาวเทียมไทยคม ภูมิใจที่ได้ร่วมกู้โครงข่ายการสื่อสารในหลายวิกฤตการณ์ ช่วยให้คนมากมายได้รับความช่วยเหลือ และติดต่อกันอย่างทันสถานการณ์ อันดับที่ 3 Hotbird ดาวเทียมเนื้อหอม ดาวเทียมไทยคม อยู่ในตำแหน่ง 78.5 องศาตะวันออก จัดเป็นดาวเทียมที่มีผู้นิยมใช้สูง หรือ Hotbird มีผู้หันจานมารับชมรายการมากที่สุด และให้บริการครอบคลุมพื้นที่กว่า 120 ประเทศเลยทีเดียว รองรับสัญญาณโทรทัศน์ในหลากหลายระบบ นับเป็นผู้ให้บริการอันดับหนึ่งของไทย และในแถบอินโดจีน เห็นไหมครับ เนื้อหอมจริง ๆ อันดับที่ 2 Mobility Service สื่อสารไร้รอยต่อ จะขึ้นรถ ลงเรือ นั่งเครื่องบิน หรือไปไหน เราก็ไม่อยากให้คุณพลาดทุกการสื่อสารครับ ดาวเทียมไทยคม รองรับการเชื่อมต่อการสื่อสารขณะเคลื่อนที่ในทุกพื้นที่ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นกลางมหาสมุทรหรือเหนือน่านฟ้า เพื่อให้ชีวิตของคุณขับเคลื่อนสู่อนาคตได้อย่างต่อเนื่อง อันดับที่ 1 ดาวเทียมค้างฟ้าดวงล่าสุดของไทย ไทยคม 8 ไทยคม 8 ดาวเทียมดวงล่าสุดในครอบครัวไทยคม ให้บริการเพื่อรองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมการสื่อสารโทรคมนาคมทำให้ไทยมีช่องสัญญาณดาวเทียมเพียงพอต่อการใช้งาน ในช่วงแห่งการเปลี่ยนผ่านสู่เทคโนโลยีโทรทัศน์ความคมชัดสูง ในระบบ HD และ Ultra HD ในอนาคต ให้บริการครอบคลุมประเทศไทย กลุ่มประเทศอินโดจีน เอเชียใต้ และทวีปแอฟริกา พร้อมทะยานขึ้นสู่วงโคจรในปี 2559 เป็นดาวดวงใหม่ที่ฉายแสงแห่งเทคโนโลยีการสื่อสารให้กับพวกเราต่อไปครับ นี่คือ 10 เรื่องเกี่ยวกับดาวเทียม ดาวที่แม้คุณแหงนมองฟ้าแล้วไม่เห็น แต่สัญญาณดาวเทียมไทยคมของเรายังคงให้บริการและอยู่ใกล้ชิดคุณตลอดเวลา ไทยคม สร้างโอกาส สร้างอนาคต